สวัสดีครับ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ จะมาแนะนำขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยให้บัญชี Google ด้วย Google Authenticator ซึ่งการยืนยันตัวตนเป็นการยกระดับการรักษาความปลอดภัยในระดับที่สูงขึ้น และเพื่อเป็นการป้องกันการโดนแฮ็กข้อมูล การสร้างความปลอดภัย 2 ชั้นในการเข้าใช้งานระบบต่างๆ บนอุปกรณ์ เช่นมือถือคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก จึงมีความจำเป็นต้องรักษาความปลอดภัยให้กับบัญชี สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ จึงได้จัดทำขั้นตอนการติดตั้งการจัดการความปลอดภัย ด้วยบัญชี Google สำหรับนักศึกษาอาจารย์และบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเพื่อความปลอดภัยของบัญชีผู้ใช้งาน ถ้าพร้อมแล้วดูขั้นตอนการตั้งค่าความปลอดภัยไปพร้อมกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้เปิดเบราว์เซอร์ และพิมพ์ URL google.com ขั้นตอนที่ 2 เลือกเข้าสู่ระบบที่ด้านบนมุมขวา ขั้นตอนที่ 3 ใส่ชื่อบัญชีอีเมลของมหาวิทยาลัย และกดถัดไปเพื่อทำการกรอกรหัสผ่านของบัญชีอีเมล ขั้นตอนที่ 4 แสดงหน้าหลักของบัญชีอีเมล หลังจากเข้าสู่ระบบ และกดเลือกโปรไฟล์ที่ด้านบนมุมขวา จากนั้นเลือกจัดการบัญชี Google ขั้นตอนที่ 5 แสดงหน้าตั้งค่าความปลอดภัยจะสังเกตเห็นว่ามีคำแนะนำการตั้งค่าความปลอดภัย และให้คลิกเลือกที่สัญลักษณ์แสดงเครื่องหมายการแนะนำ ขั้นตอนที่ 6 การตรวจสอบความปลอดภัย สังเกตเห็นได้ว่ามี 2 ตัวเลือกให้เพิ่มข้อมูล 1. เพิ่มอีเมลสำหรับการกู้คืน และ 2 เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์สำหรับการกู้คืน ดูขั้นตอนไปพร้อมกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 7 เพิ่มบัญชีอีเมลสำหรับการกู้คืน ซึ่งบัญชีสำหรับการกู้คืน ต้องไม่ใช่บัญชีเดียวกันกับบัญชีที่กำลังตั้งค่าความปลอดภัย กรอกชื่อบัญชีอีเมลแล้วกดบันทึก และเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เพื่อความปลอดภัยของบัญชีอีเมล ด้วยการกรอกรหัสของประเทศบวก 66 ตามด้วยหมายเลขโทรศัพท์ 10 หลักและกดบันทึก สังเกตเห็นได้ว่าหลังจากที่กรอกสถานะสัญลักษณ์จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว และให้ย้อนกลับออกมาที่หน้าหลักการตั้งค่าความปลอดภัย จะพบเห็นว่าบัญชีของคุณได้รับการปกป้องแล้วสำหรับอีเมลในการกู้คืนถ้าหากสถานะยังขึ้นเครื่องหมายสีเหลือง ให้กดเข้าไปเพื่อยืนยันข้อมูลอีกครั้ง โดยข้อมูลจะถูกส่งไปที่อีเมลที่ลงทะเบียนสำหรับการกู้คืนไว้ และให้นำรหัสที่ถูกส่งไปยังอีเมล 6 หลักเพื่อมายืนยันข้อมูลให้สมบูรณ์ และขั้นตอนสุดท้ายการตั้งค่าโทรศัพท์สำหรับการยืนยันแบบ 2 ขั้นตอน คลิกเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เลือกสัญลักษณ์ของประเทศไทย บวก 66 ตามด้วยหมายเลขโทรศัพท์ 10 หลัก กดถัดไปและเลือกบันทึกข้อมูลเพียงแค่นี้บัญชีอีเมล ก็ได้รับการป้องกันเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อความปลอดภัยของบัญชีหลังจากเลิกใช้งานทุกครั้ง อย่าลืมออกจากระบบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ